สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานหอยนะคะ เมนูหอยนะคะ ตอนสั่งก็ไม่ทราบนะคะว่า มันยังมันยังเป็นอยู่อะค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้รู้สึก รู้สึกเศร้ามากเลยค่ะ ที่แบบว่า ต้องฆ่านอนนะคะสงสารนอนมากเลย มันยังเป็นอยู่ ทุกตัวยังเป็นหมดเลยนะคะ อันนี้หอยอะไรก็ไม่ทราบนะคะ อยู่ใกล้วัดดังลืมชื่อวัดและในโตเกียวญี่ปุ่นค่ะ อันนี้มีคู่มือการปรุงให้ด้วยนะคะ How to cook delicious shellfish อ๋อเนี่ย หอยเชลล์เนี่ยซึ่งดิฉันต้องแปลนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็แปลนะคะ โอเค นะฮะ แล้วก็ต้องดูว่าต้องปรุงยังไงนะฮะ มันต้องมีการพลิกหอยอะไรด้วยนะคะ ซึ่งย่างบนเตาแล้วก็มันต้องพลิกตัวหอยด้วยนะคะ เติมซีอิ๊วลงไป นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหน น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเข้าแล้วค่ะ ส่วน ส่วนน้องกินอย่างเดียวนะคะ โอเคเมียว eat a lot เมียว อันนี้พี่กุ๊กรอดูไม่ไหวนะ ต้องมาช่วยดิฉันปรุงนะคะ อ่าขอบคุณพี่กุ๊กมากเลยนะคะ อันนี้เป็นตู้สดๆของสดๆอืมตู้สดๆของสดๆหอยก็มาจากตู้สดๆนี้เลย ปกติอาจารย์ไม่ได้ทานเบียร์นะคะ แต่เนื่องด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่มีนะฮะ เบียร์ต้องเข้าละ เบียร์ต้องเข้าแล้วคุณผู้ชมค่ะอ่ะทุกอย่างต้องสั่งผ่านเครื่องนะฮะ ไม่มีการเรียกพนักงาน ต้องสั่งผ่านเครื่องเท่านั้น ดูซิมีอะไรให้สั่งบ้าง ทุกอย่างไฮเทคหมดเลยนะฮะในญี่ปุ่นเนี่ย ที่อ่านเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่ารอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดปุ๊บพร้อมทานนะคะ พลิกก่อนพลิกสองรอบ พอเดือดปุ๊บเนี่ยพร้อมทานเลยนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะเดือดแล้วค่ะ เดือด เดือดปุดๆแล้วนะคะ เดือดปุดๆแล้วค่ะ โอเค ทานแล้วค่ะ นี่หอยเชลล์นะคะ น้ำหวานสดอร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปชิมเนื้อนะคะชิมเนื้อหอยเชลล์ สดๆเลยนะคะ คือย่างแบบเป็นๆเลยนะคะ ได้ ว้าว อันนี้เปิดเองไม่ออกนะฮะนี่ต้องให้ คุณพี่ก็มาช่วยเปิดอีกแล้วอุ้ย very good
これはもうちょっとあのボイルボイル
อ่า wait wait โอเค three minutes อ่าโอเคโอเค อลังการมากนะฮะหอยหอยโข่งนี่นะฮะเออ เมื่อกี้เปิดคำแปลก็แปลว่าหอยพอกหัวนะฮะ โอเค boy โอเคโอเค thank you thank you thank you เขาบอกว่าให้รอจนกว่ามันเดือดรอให้มันเดือดแล้วค่อยทานได้เลยอืม คุณผู้ชมคะ อันนี้หอยโข่งนะฮะพร้อมทานแล้วนะฮะออกมาจากตัวหอยโข่งแบบนี้นะฮะ แต่ดูแล้ว ไม่ค่อยกล้าทานนะฮะหน้าตาเหมือนไส้กระสือนะคุณผู้ชม <laughs> เรียกหมอปลามาด่วนนะฮะเรียกหมอปลามาพิสูจน์ด่วนนะคะ เหมือนไส้กระสือเลยคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะ สรุปนะคะ สรุปหอยโข่งนี้นะคะ แฟนก็ไม่กล้ากินอาจารย์ก็ไม่กล้ากินนะคะ สรุปก็ถือว่า ชาปนกิจไปนะคะ <laughs> คือมันมันออกขมๆมาเมื่อกี้ชิมแล้วออกขมๆเป็นเมือกๆนะคะ คือเหมือนหอยโข่งบ้านเราเลยอ่ะรสชาติอ่ะ เนี่ย นะคะ หอยที่อร่อยที่สุดคือหอยเชลล์หอยเชลล์อร่อยที่สุดเลยค่ะ